วันนี้เนี่ยผมก็มีนัดกับสาวมหาลัยหอการค้าไว้นะครับผมจะชวนน้องมากินข้าวสักหน่อยครับ ถึงถึงถึงร้านแล้ว
อูนี่ไม่ใช่หรอ
หมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทพี่ไม่ว่าเลยผมใช่ไหมครับ
ดูมือเขา
เต็มที่
คุณดูมือเขา
เต็มที่เลยครับ อันนี้หนังล้วน
โอ้
คุณผู้ชมดูโอ้โหหนังแบบให้โคตรล้นเลยครับคุณผู้ชมดูเนื้อดิโอ้โหชิ้นหนาๆครับผมดูนุ่มมากนะครับ
อืม
หนังคือแบบนุ่มละลายไปเลยครับคุณผู้ชม
หนึ่งคำแบบเนี้ยหนึ่งคำ เป็นไง
โอ้โห
เป็นอะไร
สวรรค์เออ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่เอ่อหน้าหอการค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับผมก็อยู่ที่เอ่อซอยวิภาวดีซอยสองแยกหกวันนี้เนี่ยผมก็มีนัดกับสาวมหาลัยหอการค้าไว้นะครับผมจะชวนน้องมากินข้าวสักหน่อยครับก็จะพาน้องมาเลี้ยงเออข้าวแถวนี้แหละนะครับก็หาข้าวให้กินก็ให้น้องกินไม่อั้นเผื่อมื้อแรกน้องจะประทับใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตโทรโทรหาน้องแป๊บนึงได้ไหมอ่าแป๊บนึงแป๊บเดียว รอสวัสดีครับน้องน้องอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ข้างๆนี่แหละ
อ้าวน้องอยู่ข้างกูเหรออ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาอันนี้ก็น้องที่ผมแนะนำนะครับก็เป็นเอ่อน้องมหาลัยนี่แหละมาออกเดทกันหน่อยนะครับไม่ได้ออกเดทกันนานละก็น้องแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมนะคะ
โอ้โหน้องชื่อแตงโมนะครับโอ้ยบักแตงโม
โอ้น้ำมันบักแตงโม
โอเคงั้นเดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวน้องหิวข้าวไหมวันนี้
หิวมาก
น้องอยากกินอะไรครับเอาพูดพูดในใจน้องมาแบบหรูๆแพงๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืมอูนิชอบกินอาหารญี่ปุ่นใช่
อยากกินอาหารญี่ปุ่น แล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีกไหม
ล็อบสเตอร์ กุ้ง
ล็อบสเตอร์กุ้งอยากโอ้กุ้งโอ้อยากกินของแพงนั้นเลยว่ะสาวมหาลัยนี่เอาเอาเอาตึงขนาดนี้เลยเหรอได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปพอดีพี่มีร้านที่รู้จักแถวนี้
เออ อ่า
เพิ่งมาเปิดเลยเป็นร้านบุฟเฟ่กินได้ไม่อั้น
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่พาน้องไปน้องน้องแตงโมไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านกัน
โอเค
ถึงถึงถึงร้านแล้วแป๊บแป๊บ
ไหนวะ
นี่ไง
อูนิไม่ใช่หรอ
หมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทเนี่ยแหละครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมากินกันที่ร้านนี้นะครับแล้วก็จัดพาสาวออกเดทเดทแรกมันก็ต้องหรูหราหน่อยใช่ไหมข้าวขาหมูเนี่ยกินได้ไม่อั้นหกสิบเก้าบาทนี่ น้องชอบหนังล้วนหรือเนื้อหนังเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมลองลองลองเลือกเลยนะครับผม
ชอบแบบทั้งเนื้อทั้งหนังเลยค่ะ
เนื้อได้ครับที่นี่
เนื้อหนัง
เนื้อหนังเลย
แนะนำด้วยนะครับที่นี่ไส้อร่อยนะ
อันนี้อัน ไส้อร่อยเลยพี่
เอาไส้ด้วยเลยก็ได้ค่ะ
คนแนะนำไส้อร่อยมากครับไส้
โอ้ พี่อันนี้ไม่อั้นจริงเลยใช่ไหมพี่
ไม่อันจริงครับตักข้ามเลยแล้วอยากได้
ฮะ
แบบไหน เนื้อหนังกินมากน้อยก็ไม่อั้นเหมือนกันครับ
ตักข้าวเองด้วย ข้าวก็ไม่อั้นเลยพี่ พี่พูดแล้วนะ
ใช
พี่พูดแล้ว
่
ให้พี่พูดอีกทีได้ไหมคะ
นะ เออ
ไม่อั้นทุกอย่างเลยครับ
ไม่อั้นทุกอย่าง
ใช่ทั้งข้าวทั้งเนื้อ
โอเคงั้น จัดเลยดิ
ไปเดี๋ยวตักข้าวให้
โหร้านนี้ดีนะมาถึงไล่ไปตักข้าวก่อนนะครับผมตักข้าวก่อนแล้วค่อยไปสั่งหมูที่พี่ตัวข้าวเยอะป่ะ
ไม่เยอะ โอเค มึงไม่กิน
พอไป <laughs> น้อยไปโอเคโอเค เอาดีๆเอาประมาณนี้พอ
อีกนิด
อีกนิดนึง
โอ้โหโอเคพอ
โอเคไหม
<laughs> อีกนิด
อันนี้นิดของพี่แล้ว
นี่คือคำว่าอีกนิด
เออนิดของพี่แล้วตักของเราต่อนะครับผม
พี่เขาบอกว่าถอนคำพูดได้เปล่า เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่อั้นน่ะ
พี่ไม่ว่าอะไรผมใช่ไหมครับ
ดูมือเขา
เต็มที่
คุณดูมือเขา
เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยครับเมื่อกี้ เต็มที่เลยเฮ้ยเขาบอกเต็มที่แหละพี่เขาใจดี
คุณดูมือเขาก่อน
เขาไม่ได้ว่าอะไรอ่ะนี่อันนี้ข้าวของผมนะครับห้าจานไปเดี๋ยววางให้พี่
มา
อู้ยเอาอะไรดีเนี่ยเอาครบสองจานพี่หนังล้วนสองเนื้อหนังไส้สองพี่จำได้ไหมครับ จำได้ งั้นเดี๋ยวรออาหารมาสักครู่เดียวคุณผู้ชมแป๊บเดียวครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับกับข้าวขาหมูบุฟเฟ่ข้าวตักเองไม่อั้นโอ้โหอันนี้ก็หกจานแรกนะครับผมคุณผู้ชมดูนี่อันนี้หนังล้วนคุ้ณผู้ชมดูโอ้โหหนังแบบโอ้ยเด้งๆแล้วแบบให้โคตรล้นเลยครับคุณผู้ชมเนื้อล้วนคุณผู้ชมดูครับดูเนื้อดิโอ้ชิ้นหนาๆครับผมดูนุ่มมากนะครับแล้วก็เนื้อหนังไส้ดูนี่
โอ ไส้น่ากินมาก
ไส้กับพี่อะไรน่ากินกว่ากัน
ไส้ ไส้
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่คุณผู้ชมครับเป็นกล่องกล่องห้าสิบบาทนี่ครับผม
คุ้มนะ คุ้มมาก
ห้าสิบบาท
ใช่
ได้เยอะเยอะมากแต่อยากกันนั้นเลยเมื่อกี้ห้าสิบเนี่ย หกจานเนี่ยหกเก้า
เก้าเออ
เออเอาดิไปไปกินแล้วหิวแล้วหิวยังครับน้อง
หิวมาก
ไปไปกินกันดีกว่าเลยน้องไปกินกันดีกว่า
เออปะ
ไปกินนะ กินข้าวขาหมู เข้ามาในร้านแล้วบอกเลยเข้ามาในร้านเซอร์ไพรส์กว่า
ยังไง
แอร์เย็นเฉียบ
หกสิบเก้าบาทมีแอร์
ข้าวขาหมูหกสิบเก้าบาทห้องแอร์ครับคุณผู้ชมก็กินเลยแล้วกัน
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อะไรอ่ะหนังล้วนของพี่อ่ะ
ของโปรด
อันนี้ก็หนังล้วนป่ะโอ้ยข้าวขาหมูคุณผู้ชมดูหนังครับแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนเลยนะครับ
นี่เขา แต่เขาบอกว่าน้ำส้มอร่อยนะ
น้ำส้มอร่อยขอกินแบบรสชาติเอ่อ original เขาก่อน
เป็นไงฮะ
อืม
หนังคือแบบนุ่มละลายไปเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห ชมเลย
อืม
ดูดิปาด
อร่อย
อืมเฮ้ยหนังจานนู้นจะอร่อยกว่าจานนี้ไหมขอลองป้อนให้คำนึงได้ไหม
ได้
ดูดูคุณผู้ชมดูเขาหนังให้ผมครับ
เอาลองชิมดู ได้ไหม
อุ้ยน้ำส้มอร่อย
อืม
อุ้ย พริกน้ำส้มดีจริงครับคุณผู้ชมสีจะเป็นสีแบบไม่ได้ส้มมาก
อ่าไม่เผ็ด
อ่าจะส้มๆแบบขาวๆขุ่นๆนิดนึงนะครับนี่ราดลงไปแบบนี้นะ
แนทดูชิ้นนี้
โอ้ย
อ่ะให้ลองชิมแบบหนึ่งคำหนึ่งคำแบบเนี้ยหนึ่งคำ
อุ้ย
เป็นไง
โอ้โห
เป็นอะไร
สวรรค์เออถ้าเลือกให้กินหนังอ่ะกับกินตัวหนังตอนนี้อร่อยกว่านะ <laughs> หยอก โอ้ ครับพี่ พี่เจ้าของร้านมานั่งเฝ้าเลยเนี่ย
ไม่นั่งเฝ้าเผื่อจะได้เติมอีกนะครับ
อืม
อ๋อนั่งเฝ้าเผื่อได้เติมอีกเขาเขาบอก เติมแน่นอนครับของอร่อย อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยมาก
นี่หมดแล้วครับหนึ่งจานจานต่อไปครับคุณผู้ชมอันนี้ครับผมเนื้อหนังไส้พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าไส้ดีมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อย ลองไส้ดิ ไปครับ
ใหญ่
อืม
ไหน
โอ้ยอร่อยตัว
ขอชิมดิ
โอ้ยไส้ดีมาก นุ่มไหม
นุ่ม
โคตรเปื่อยอ่ะคุณผู้ชมครับเปื่อยนุ่มมากครับผมไม่มีกลิ่นเลย พี่พี่มาวินเข้าสิงว่ะแป๊บนึง โอ้คำนี้พี่มาวินเข้าสิงครับ อือหือพริกน้ำส้มโคตรดี ให้คำนึง โอ้โหไอ้นี่เผ็ดเลยเออ
ใครคือพี่มาวินอะ
พี่ที่กินเผ็ดๆไง
รู้จักแต่ NAT VS Food อะ
นะ โอ้โห มือหน้าต้องอูนี่แล้ว
โอ้นี่เอ้ยพูดแล้วนะพูดแล้วนะเออพยานมีเยอะนะ
มือหน้าอูนี่แล้ว
ไปแล้วครับสองจาน
ไปแล้วสองจานครับผมผมว่าผมไม่อิ่มว่ะเดี๋ยวอะ
เหนื่อยว่ะ
เบนครับผมรบกวนสั่งหนังล้วนสองจานแล้วก็ไส้หนังสองจานเอาอีกสี่ตอนนี้ผมกำลังมาเนื้อล้วนนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อล้วนนะครับเราจะราดน้ำจิ้มเข้าไปครับ พี่รับถือน้ำจิ้มมาให้หน่อยดิทำงานหน่อยดิไม่รู้งานเลยว่ะทำไงดีวะเนี่ยไม่พาไปเลี้ยงเราวันหลังอะ
อ้าวเมื่อกี้พูดอยู่อ่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหเนี่ย มีความเปรี้ยวนะเปรี้ยวจากพริกน้ำส้มผสมกับความหวานเค็มของข้าวขาหมูโอ้ลงตัวโคตรๆนี่อันนี้เนื้อล้วนนะ เนื้อล้วนก็แบบนุ่มๆเลยครับดึงดังดึงดังดึงดัง
ไอ้ท่านี้มันมาที่ไง
ดึงดัง
เออ เหมือนมันดีดเนาะ
คุณผู้ชมครับคำนี้ครับ
อือหือ
โอ้ยพี่มาวินเข้าสิง
เอาอีกแล้ว
อืม พริกแตกในปากคุณผู้ชมเอ้ย
อร่อย
โคตรเผ็ดอ่ะ
หมดแล้วเขาหมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วเอ้ย
หมดแล้วอ่ะ
หกสิบเก้าบาทห้องแอร์อิ่มไม่อั้นตักข้าวเองกำกับได้ว่าจะเอาเนื้อหนังไส้
หรือว่าเราต้องย้ายบ้านมาอยู่แถวร้านข้าวขาหมูไหม
เขาก็น่าจะย้ายหนีอยู่ดี
เออเดี๋ยวเขาจะย้ายหนีวะ ดูจานนี้คุณผู้ชมครับดูข้าวโอ้โหแล้วพี่เขาให้เนื้อมาดูดูครับอันนี้จานนี้ครึ่งโลกว่าเนี่ย
อืม
เนื้อเกือบครึ่งโลเนี่ย โอ้ยเงยนี่คุณผู้ชมครับคำนี้ไปอีกทีหนึ่ง
ครบสูตร
ครบสูตรใช่
อือหือ เป็นไงนุ่มไหม
ไส้นุ่มมากอ่ะ
ระหว่างไส้กับแก้มไหนนุ่มกว่ากัน
ต้องแก้มอยู่แล้วสิครับ อืม
อันนั้นมันดูน่ากินมาก
มาแล้ว โอ้โหก็น่ากินเลยอ่ะ อันนี้สรุป
ให้คุณ
ไม่เอาแล้วอยากได้อยากได้จานใหม่
ใช่
เป็นไงล่ะอันไหนไม่เอาก็ส่งมาให้ผมนะครับแล้วผมจะกินไม่เก่งได้ยังไงก็ที่เขาไม่เอาอ่ะดูสิเนี่ย ที่เขาไม่เอาอ่ะมันคือเต็มจานเลยอ่ะ
ข้าวไม่ลดเลยนะ
โอ้ คือร้านข้าวขาหมูพี่เขานะครับจริงๆเขาไม่ได้ทำข้าวขาหมูมาก่อนเขาว่าเขาเปิดเป็นร้านซุกี้ อ่าซุกี้อาจจะเด่นแต่ว่าพอเศรษฐกิจช่วงเนี้ยเขาก็เลยมาทำเป็นข้าวขาหมูบุฟเฟ่อันนี้คือน้ำจิ้มซุกี้พี่เขาบอกน้ำจิ้มซุกี้ก็อร่อยลองไปกินข้าวขาหมู
เอาอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
เอาอีกแล้ว
พี่เขาบอกเหรอ
ลองลองลองดูโอ้ยดูดิ
อุ้ยแต่น้ำจิ้มเขาน่ากินนะ
อ้าวดูดิผมลองให้คุณก่อน ไปครับ
ลองดิ
เฮ้ยได้อยู่นะหวานหวานเพิ่มความหวานเข้ามาเป็นน้ำจิ้มซุกี้อะครับผม กินมากี่จานเนี่ยสี่ห้าจานกระดูกมีอยู่แค่นี้
คากิเขาเรียกคากิ
อ๋อเรียกคากิ
เนี่ยคากิเนี่ยขากู
เนี่ยคากิเนี่ยขากู
อีกาบินไปแล้วเมื่อกี้
ขากู หลอนไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกินข้าวขาหมูแล้วมึงเริ่มหลอน
แล้วขำเองเลย ไม่มีคนขำขำเองก็ได้
โคตรอร่อยเลยอ่ะตัวเองอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ลุกว่ะ
กินกันอย่างนี้เหรอ คู่เดียวกินกันอย่างนี้เหรอ
โอ้โห วันนี้ผมกินเต็มที่นะพี่
เอาเลยครับกินเลยครับ
เต็มที่นะพี่พี่ไม่ว่าอะไรนะ
ไม่ว่าเลย
ถ้าไม่หมดพี่ปรับไหมพี่
หมดอยู่แล้วแหม
พี่ไปรู้จักผมซะแล้ว ขอบคุณนะครับพี่
กลัวจะหมดหม้อนี่
เขาบอกว่ากลัวจะหมดหม้อมากกว่า อุ้ยอันนี้มาแบบร้อนๆเลย
ใช่นี่ก็ร้อน
น้ำส้มพี่ดีจริงครับ โอ้ขอบคุณครับพี่พี่เขา เอามาให้มึงอีกโถเลย
เออ
มึงแดกเข้าไป
เออ
กระเทียมเม็ดนึง
พี่มาวิน
พริกอันนึงอย่างนี้นะ
ไปครับผม
พอกัดพริกกับกระเทียมแตกแล้วแบบ
เข้ากันเข้าเนื้อเลย
มันคือเผ็ด เผ็ดแต่เก็บอาการไง
ขอบคุณครับ
เนี่ยเห็นไหมเผ็ด
ป้อนด้วย
โอ้โห
อันนี้พี่กาแล้ว
เอออันนี้อันนี้หนักแล้วอันนี้หนักแล้ว
หยอกเล่นหยอกเล่น อันนี้หนักแล้วได้กินได้ยังเนี่ย
จานครึ่งจานกินแล้วจานครึ่งแล้วนะ ขอนั่งเป็นกำลังใจเฉยๆได้ปะ
กินส้มตำรอพี่ไหมพี่กินข้าวขาหมูรอพี่เขาว่ามีส้มตำสิบเก้าบาท
กินกินส้มตำ
ใช่ไหมพี่เมื่อกี้พี่บอกมีส้มตำสิบเก้าบาทใช่ไหมครับ โอ้สิบสองบาท
โอ้สิบสองบาท
ส้มตำสิบสองบาทฮะแซลมอนสิบสองบาทนะพี่ หุยเขาถามเอาไม่เอาดิพี่ส้มตำสิบสองบาทแซลมอนมีให้เลือกครับแซลมอนมีกุ้ง
เอาค่ะ สิบสองบาท
อะไรครับเนี่ย
แซลมอนมันครึ่งชิ้นหรือเปล่า
ปลาร้าอร่อยมากอีกแล้ว
ปลาร้าอร่อยไหมพี่โอ้โห
<coughs> มีแบบเป็นตัวตัวไหมคะ
นี่เขาชอบปลาร้ามาก เขาของจริงครับวันนี้ อุ้ย
มานี่มานี่เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ บริการดีไหม
เยี่ยมโอ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยแต่มันไม่เผ็ดอะ แล้วมันไม่เผ็ดเลยนะคุณผู้ชมครับวันนี้ผมไม่เผ็ดวันนี้ผมโคตรตึงเลยว่ะ
โอ้โห
เป็นเผลอไปแล้ว
นี่แหละครับชอบทำกับผมเหมือนเหมือนผมเป็นเอ๋อเหมือนเหมือนเหมือนผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
ไม่ฉันเคยดูคลิปคุณข้าวติดคิ้วบ้างก็มีติดปากบ้างก็มีก็เห็นแบบว่าเออ
ติดคิ้วนี่ไม่ใช่แล้วข้าวอะไรคลิปคลิปไหนคลิปไหนข้าวติดคิ้วเนี่ย
อ่ะ แบบอ่ะลองดูลองดูเนี้ย
ความในใจ
โอ้โห
มั่วแล้วเนี่ยใส่ร้ายกูแล้ว
มาแล้วอ่ะ
ทำไมพี่เขาส่งมาเยอะจังเลย
ว้าว ว้าว
โอ้
ดู
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ทุกคน
เฮ้ย
สิบสองบาทอ่ะสิบสองบาท
น่ารัก สิบสองบาท เฮ้ยน่ารักนะ
คือแบบ ใช่
นอน
สิบสองบาททุกจานพี่เขาบอก
โหอันนี้แนทชอบเนี่ยอ๋อนี่ใช่
อ๋อนี่ผมชอบ ไข่แดงเค็ม โอเคเลยนะสิบสองบาท
อ่า
ใช่
ได้แซลมอนก็ดีนะ
ไซส์ขนาดแบบว่า
อืม
ถ้าพูดกันตรงๆอะไซส์ขนาดแบบเจ้าที่
ที่
อ่าแบบน่ารักน่ารักนะครับอ่า
เฮ้ยอร่อยนะ
เออใช่
ปลาร้าหอมมาก
นัวไหม
นัว
ปลาร้าหอมกับแก้มพี่อะไรหอมกว่ากัน
ปลาร้า
เอาแล้วได้จังหวะเอาคืน รอจังหวะนี้อยู่เลย
เรามานานแล้วไม่โยนสักที เฮ้ยอร่อยเลยนะเนี่ย
อร่อยฮะ
ใช่ลองชิมปลาร้าเขาสิ อร่อยมาก
ไหนอ่ะ
เนาะ
อืม โอ้หอมหอมนะ
ดี ใช่
อืมลองสั่งซุกี้เขามากินได้ไหมเขาบอกซุกี้เขาอร่อยซุกี้แห้งพี่เอาซุกี้แห้งที่หนึ่งได้ไหมครับ
ลองชิมตำไทย อร่อยไหม
อืมอร่อยนะ
ใช่
ข้าวโพดไข่เค็มครับ อืมอร่อยหวานดีอร่อยโอ้พี่เขาใส่ปลาร้ามาทุกจานเลยปะ
สองอันนี้คือตำไทยเคยกินไหมตำไทยอ่ะตำไทยที่ไหนเขาใส่ปลาร้า
ก็ทำไมได้กินอ่ะร้อนเหรอ
กินจากข้างๆเลย
อ๋อช้อนโอ้โห
ช้อนแล้วจะติดมา
เสิร์ฟไม่ดูอีกแล้วทำให้เข้าใจผิด
เอาแล้ว หน้ากล้องนี่เก่ง
นี่ถ้าเอาจริงนะปุ๊บปั๊บปั๊บร่วงตกเอวนี้ได้เลยนะ
เฮ้ยทำไมคุณ
พี่โม
กูเนี่ย
ทำไมไม่เห็นหวานเหมือนคลิปอื่นๆเลยอ่ะไม่เห็นมุ้งมิ้งกิมมิโนโตะอีอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ยครับพี่ขอโทษ
เออ hardcore อย่างเดียวอ่ะ
พี่ขอโทษครับ
เออเนี่ยแหละปกติก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs>
ไปหมดแล้วที่ทำมารอยทรงรอยสักกู
มุ้งมิ้งจัดเลยตอนนี้
ไม่เหลือแล้วตอนนี้ โอ้ อืม
นี่วุ้นเส้น
โอ้ ลูกกี้แห้งแบบน้ำขลุกขลิก
คลุกคลิก อ่า
อ่า อ่ะที่รัก
โยนแล้ว
แล้วคุณสั่งมาทำไมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวกินด้วยกันวันนี้เอาให้นี้ให้หมดเลยไง เออ อ่าโอเค วางเงี้ยสวยงามสวยงาม
แสดงว่าต้องกิน ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าบังคับ
อืม เขาบอกว่าอร่อยเออ
อ๋อ ถ้าตอนไม่อิ่มอ่ะ
โอ้ยได้กลิ่นไหมหอมอ่ะ
ข้าวขาหมูครับด้วยอืม สิบจานเนี่ย
สิบจานครับผม
สิบ
สิบโอ
โอ้สิบพอดีเลยเหร้อ
อ้าว
คือถ้าคิดเป็นจานคือถ้าอ่าเราคิดอาคิดราคาห้าสิบบาทก็ได้
อืม
สมมตินะได้เยอะๆแบบนี้นะตอนนี้ห้าร้อยแล้ว
ถูกต้อง
อืม
หกสิบเก้าบาทเป็นไงพี่เก่งไหม
สุดยอด
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ภูมิใจไหม
ภูมิใจที่สุด
อ่ากินด้วยกินด้วยครับ
เออต้องพูดอย่างนี้แหละเอาไป
อุ้ยมีเห็ดด้วย
ไป
อ่าเป็นวุ้นเส้นแล้วก็เห็ดเข็มทอง
อ่า
อ่า อือหือ
เป็นไงอร่อย
ร้อน
ร้อน
อ๋อ โอ้ยยังมีครับพี่
โอ้มีกุ้งอบวุ้น
มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยนะครับเขาบอก
เอาแล้วถอนทุนถอนทุน
ได้ได้พี่ได้ครับ ลูกชิ้นปลา มามาแล้วอืม
โอ้โห
กุ้งอบวุ้นเส้นอุ้ยน่ากินมาก
อืม
หมดแล้วครับผมลูกพี่อืม อร่อยมาก
อ่ะ
มาในจังหวะที่
เชี่ยคุณผู้ชมครับดูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ วันนี้คือใส่ไข่ด้วยใช่ไหมพี่ โอ้ดูดิมาครับ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ห้ามด้วยนะ
ใจเย็น
ตกใจ
ไม่ได้ร้อนร้อนร้อน ไปครับผม อ่า
เอาไปนู่นซะแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อร่อยไหม
อืม
เออเขาอ้าปากซะด้วยไง เออนี่ครับคุณผู้ชมกุ้งอบวุ้นเส้น
อร่อยนะ
อืมเฮ้ย อร่อยพี่ผมชอบ มันเหมือนมันเหมือนเรากินผัดผงกะหรี่ที่มันมีไข่ที่มันเป็นไข่กับผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาวุ้นเส้นเข้าไปผัด
อ่า
อืม
อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมครับ
อืม
เฮ้ยอร่อยมาก
ตาม
อืม อืม กุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยจริง
อืม
อันนี้พูดจริงนะเนี่ย นี่กูลืมขาหมูไปแล้วเนี่ยอร่อยจริงพี่
ไปแล้วกุ้ง แอบกิน
เอาไปเลย วุ้นเส้นนี้โคตรอร่อยวุ้นเส้นเขาทำมาแบบหอมมากอบมาแบบหอมๆเลยครับผม อืม หมดครับผม อือ เฮ้ยเหลือไหม
ก็ไม่อันนี้คุณชอบไงก็เลยเหลือไว้ให้
อืมหมดแล้วนะอ่าคุณผู้ชมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันนี้กับการพาสาวหอการค้ามาเดทนะครับ
อืม
ใช่หรือเปล่าผมเรียนหอการค้าตอนไหนเนี่ย
ใช่เหรอ เออ นี่
ก็
ผิดคนแล้วว่านะ
ก็ก็นี่แหละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็ขอฝากร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่ในพันไว้ด้วยนะครับผมร้านเนี่ยอยู่เอ่อหน้าหอการค้าเลยวิภาวดีซอยสองแยกหกอ่าร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่เอ่อสิบโมงครึ่งไปจนถึงสองทุ่มสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เทปหน้านะจะพาคุณผู้ชมไปกินจุตะลุยกินแหลกอะไรที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่ม สวัสดีค่ะ
บ
มันเกี่ยวด้วยเหรอถ้าอยู่ภาคอีสานต้องกินแต่ปลาร้าอย่างเดียวคนที่ไหนก็กินได้
เออ เออมึงกินแล้วกินมึงกินนี้ให้หมดด้วย <laughs> คุณผู้ชมหลายคนถ้าเคยดูช่องผมตั้งแต่แรกก็จะเคยเห็นหน้าตาของน้องแตงโมอยู่แล้วนะครับผมหายไปไหนมาตอบคนดูดิ
ไปโมหน้ามา
แตงโม ไหวสวยไหวสวยเอาแบบนางสาวไทย
ตามไปแล้ว
ที่ตามไปตามไปตามไป เนี่ยมึงใจ
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวมึงใจไวกันนะ